ลูกผักหวานหรือว่าเม็ดผักหวานไว้เตรียมปลูกนะคะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้แม่เจี๊ยบสิพาพี่น้องไปรู้จักกับหน่วยผักหวานหรือหมากผักหวานเนาะจ้าเพื่อที่สิเตรียมปลูกเราไปเบิ่งวิธีการกันว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเก็บจั่งใดจั่งสิเอาไปปลูกติดเนาะจ้ะเนาะ เพราะถ้าเราเฮ็ดบ่ถูกวิธีเม็ดผักหวานที่เราเก็บไว้ก็สิบ่เกิดเนาะจ้ะ ขั้นตอนแรกเราก็ไปเก็บผักหวานกันก่อน มื้อนี้เก็บได้บักหลายหนึ่งจ้ะได้หนึ่งกะละมังบักใหญ่หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ได้เม็ดผักหวานมาแล้วเลือกเอาหน่วยขนาดนี้พอเนาะจ้ะบ่ต้องสุกคักแล้วก็บ่ต้องเขียวคักเนาะจ้ะเนาะ แช่น้ำไว้จักสองชั่วโมงเพื่อที่เปลือกเพิ่นสิได้ออกจากเม็ดเพิ่นง่ายง่ายเนาะจ้ะเนาะ พอแช่ไว้สองชั่วโมงเราก็มาแบ่งใส่กะละมังอีกใบหนึ่งเพื่อที่เราสิได้เอาทรายใส่แล้วเราก็สิได้เหยียบเอาแต่เม็ดออกจากเปลือกเนาะจ้ะเนาะ เราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้ะ เอาทรายลงไปพอประมาณแล้วเราก็ลงไปเหยียบเลยจ้ะ เหยียบเอาในผักหวานออกมาจากเปลือกให้ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้ามีเปลือกหรือว่ามียางเหลืองหรือที่เพิ่นเอิ้นว่าน้ำหวานเหลืองเหลืองเพิ่นอยู่กับเม็ดสิเฮ็ดให้เป็นเชื้อราแล้วก็สิเกิดยากเนาะจ้ะ ก็นี่เลยเหยียบจนเป็นจั่งซี้เลย น้ำอยู่ในผักหวานเดะเนี่ยจ้ะที่ว่าเพิ่นออกมาหลายหลายนี่น้ำอยู่ในหมากผักหวาน แล้วเราก็มาบี้บี้ออกบี้เลือกเอาแต่เม็ดผักหวานเนาะจ้ะเนาะ ก็มาเลือกออกเลือกเอาแต่เม็ดผักหวานแต่ว่ายังมีสีเหลืองเหลืองติดอยู่เห็นบ่จ้ะนั่นคือน้ำหวานของเม็ดผักหวานน่ะจ้ะ เราก็เอามาใส่กับผ้าลี่หรือผ้าเขียวของเราที่เราเย็บไว้เป็นถุงนี่ ล้างทรายออกซะก่อน เราใช้เท้าได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นอิหยังเพราะว่าเราสิเอาไปปลูกบ่แม่นเราเอาไปกินโลดเนาะจ้ะ ก็สิล้างน้ำแล้วก็สิเอาเท้าคลึงคลึงเพิ่นเบาเบาอย่าเฮ็ดแรงเด้อพี่น้องเดี๋ยวเม็ดผักหวานสิแตกเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็เอาลงไปในกะละมังเพื่อที่สิล้างเอาทรายออกให้หมดเนาะจ้ะเนาะ เมื่อเราล้างเอาทรายออกเบิดแล้ว เราก็สิเก็บเอาเม็ดผักหวานใส่ในถุงเขียวอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่ายางเหลืองที่ติดอยู่กับเม็ดยังออกบ่หมด เราก็สิเอาไปใส่เครื่องซักผ้าเนาะจ้ะเนาะ ใส่ในเครื่องซักผ้าไปเลยจ้า ใส่เครื่องซักผ้าแล้วแล้วเราก็ใส่แฟ้บใส่ผงซักฟอกเรานี่ล่ะจ้ะลงไปแล้วก็ปั่นไว้ประมาณสิบนาทีเพื่อที่สิให้ยางหวานยางสีเหลืองนั่นออกจากเม็ดผักหวานของเราให้หมดเนาะจ้ะเนาะ ปั่นไปเลยสิบนาที อาจสิเบิ่งหลายขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เพื่อความสะอาดแล้วก็ยามเราเก็บไว้โดนโดนก็สิบ่ขึ้นราเอาไปปลูกก็สิได้ติดดีดีเนาะพี่น้องเนาะ ซักผ้าเราซักเม็ดผักหวาน พอปั่นครบสิบนาทีเราก็สิเอาออกจากเครื่องเพื่อที่สิไปล้างน้ำสะอาดหรือล้างน้ำเปล่าหั้นล่ะพี่น้อง ล้างออกให้สะอาดก็สิได้แต่ในผักหวานที่มีสีขาวจั่งซี้ ปาดปากถุงออกเนาะจ้ะเนาะ เราสิได้ล้างน้ำกัน ปาดออกไปเลย ก็สิเทใส่กะละมังอีกเทื่อหนึ่ง ล้างออกให้เอี่ยม ล้างเอาน้ำผงซักฟอกของเราออกให้เอี่ยม เห็นบ่จ้ะ เอี่ยมแล้ว สะอาดแล้วพี่น้อง บ่มีสีเหลืองกอแล้ว แบบนี้เก็บได้เนาะจ้ะเนาะ เก็บได้เอาไว้ปลูกได้เนาะจ้า แล้วก็เก็บใส่ถุงผ้าเขียวคือเก่า เอาไปพาดไว้เทิงขอนหรือเทิงหยังก็ได้ให้น้ำเพิ่นออกให้เบิดก่อน แล้วเราก็สิเอาไปผึ่งไว้ในที่ร่มเนาะจ้ะ ก็คือเทิงบ้านเรานั่นล่ะ อย่าตากแดดเด้พี่น้อง ห้ามตากแดดเด็ดขาด ผึ่งไว้สามมื้อก็ใช้ได้จ้ะ แล้วเราก็สิเอาไปปลูก เราก็สิได้ผักหวานน่ารับประทานแนวนี้ล่ะจ้า